คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tomorrow นะครับผมก็มาเจอกันนะครับอยู่ในช่วงเวลา สองทุ่มพอดีเลยนะกันนะครับ ทุกคนก็เหลือเวลาอีก สองถึงสาม นาทีก็ สองทุ่มตรงแล้วนะครับสำหรับเกมนี้อยู่ในค่าย พี พี นั่นเองนะครับ ก็เกมชื่อว่า Tree of Riches นะครับผม T T T ต้นไม้นะครับ ก็ Tree of Riches นะครับ แต่ว่ามันไม่มีเกมนี้เวลาเข้ามาเนี่ย มันจะไม่มีชื่อเกมขึ้นบอกให้นั่นเองเนาะทุนมาห้าร้อย bet แปดไปแล้วกันนะครับ ก็หน้าลายตามนี้เลยนะครับ ถ้าว่าได้สามถุงม่วงนะ bet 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 แปดนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสี่ แต่ถ้าว่าถุงรวมแบบนี้ก็จะได้อยู่แค่ สี่สิบ นะครับ แล้วก็ถุงเขียวจะได้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ ก็ตามด้านบนข้างบนนี้ที่เขาขึ้นบอกไว้ได้เลยนะครับ ส่วน ส่วนต้นไม้ทองนะครับ จะแทนสัญลักษณ์เป็นตัว Y ได้ทุกตัวเลยทุกไอ้นี่เลยนะครับ จะเข้าได้กับทุกอันนะครับผม แล้วก็ถุงแดงนะครับ ถุงแดงก็จะได้ เจ็ดร้อย ก็จะแพงกว่าสีม่วงอีกนะครับผม ที่ถูกที่สุดคือ สามสีนะครับผม ส่วนถ้าต้นไม้มา สามตัวนี่มันจะอลังมากนะครับทุกคน สองพันสามร้อย อ่ะ รู้เรื่องไปเลยเนี่ยได้ สี่สิบ นะครับ โอเคสวย ถ้าสมมุติว่าได้สามสีบ่อยๆอ่ะ โอ้ ได้สีเขียว ดอกนี้ รางวัลไหน สองร้อยยี่สิบสี่ มาเฉยเลย มาอีกแล้วทุกคนติดติดเลยครับผม นี่ถ้ามาอย่างนี้ไม่ต้องดอกหนักก็ได้นะครับ ขอให้เป็นแบบนี้แบบมาเรื่อยๆนะ <laughs> กินเรื่อยๆนะครับผม นั่นไงมาอีกแล้วครับ จังหวะนี้อีกสี่สิบตอนนี้แป๊บเดียวเป็นเก้าร้อยแล้วครับทุกคนกำไรแล้วครับ เอามาอีกสี่สิบแป๊บเดียวจะพันแล้วเอาไปต่อครับผม หน้าลายดูง่ายมากนะครับทุกคนสำหรับเกมนี้มาอีกสี่สิบเกมนี้คือหน้าลายมีแค่เนี้ยทุกคน ใครดูหน้าลายเกมนี้ไม่เป็นนี่ถือว่าแนะนำว่า <laughs> อย่าเล่นดีกว่าครับผมเกือบได้ต้นไม้นะทุกคนอันนี้เขาเรียกว่าแบบมาเปิดเกมแรกของวันก่อนนะครับ เอาแบบว่าหน้าลายแบบดูง่ายๆก่อนนะ ซอฟๆนะครับผม ยังไม่ต้องแบบตาลายอะไรกันขนาดนั้น บางทีหน้าลายหลายๆเกมเนี่ย ก็งงเหมือนกันนะครับ อันนี้จะดูง่ายมากนะครับสำหรับหน้าลายเกมนี้นะ Tree of Riches นะครับ ย้ำอีกรอบ อยู่ในค่าย พี พี นั่นเอง เหลือเก้าร้อยพอดีเลยครับตอนนี้ เบ็ดแปดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เราตอนนี้เราคือเราหมุนหมุนกำไรแล้วทุกคน แต่อย่าเพิ่งบอกว่ากำไรตายตัวไม่ได้นะครับผม เพราะว่าเรายังไม่เลิกเนี่ย เท่ากับว่ายังไม่ได้นะครับทุกคน เอ้าเป็น หนึ่งพัน แน่นอนครับดอกนี้ อีกสองร้อยยี่สิบสี่นะครับ สามถุงเขียวครับผม หนึ่งพันหกสิบ แล้วทุกคน อื้อหือ ถุงม่วง เกือบได้ สี่ร้อย นั่นแน่ นิดเดียว เดี๋ยวแอดจะลองแบบปั่นออโต้บ้างนะครับทุกคน หาจังหวะก่อน หนึ่งพัน นี่ก็กำไร ห้าร้อย แล้วเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ไหนๆก็ไหนๆลองไปต่อจะเป็นอะไรนะครับ เอากำไรไปวัดต่อไป วัดใจ แอดใจอยู่แล้วนะบอกเลย ตอนนี้ก็เหลือเก้าร้อยอีกแล้ว ขึ้นขึ้นลงลงนะครับทุกคน อย่าไปหวั่น อย่าไปกลัว อย่าไปเก่งนะครับ แล้วเราจะไม่เก่งนะครับ ถ้าเรากลัว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ ไม่เข้าหน้าลายเลยทุกคน เอ้า เอา สามถุงเขียว สามถุงม่วงไปเลยก็ได้นะ อันแน่ ไม่มา รัวไปดิครับ เอ้า จังหวะนี้ได้มา สองร้อยยี่สิบสี่ ครับผม ต้องให้ปั่นเร็วอีกแล้ว พี พี เนี่ยส่วนใหญ่ชอบให้ปั่นเร็วทุกคน พี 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 จี เนี่ย แต่ถ้าโจ๊กเกอร์ไม่ได้นะครับ <laughs> โจ๊กเกอร์นี่บอกก่อนเลยว่ายาก สวย เอาดิ เอาดิ เอาก็มาดิ เอา รัวๆไป โอ้โห รู้สึกว่าจะให้เราอยู่แค่ แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน อยู่แค่นี้เองเหรอ อือหือ สามถุงแดงนะรู้เรื่อง เจ็ดร้อย สี่สิบครับ เหลือแปดร้อยแล้วทุกคนตอนนี้ เอา ล่วงรัวๆ อันนี้สี่สิบนะ สี่สิบครับ เนี่ยถ้าสี่สิบมาหลายๆรอบอะแอดก็เอาแล้วนะ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องได้หน้าลายแพงนะครับ ถ้ามันมาบ่อยๆ แต่อันนี้คือประเด็นคือไม่มาบ่อยๆแบบนั้นนะครับทุกคน <laughs> โอ้ย สามถุงแดงมาเลยก็ได้ หรือว่าต้นไม้ทอง รู้เรื่องไป อืม ลองรัวไปดูนะครับ ดวงหลงเหลือตอนนี้เหลือหกร้อยแล้วครับทุกคน เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย เฮ้ย เหลือห้าร้อยเท่าทุนแล้วครับทุกคนตอนนี้ เบ็ดสิบแปดจัดไป สักสามสิบก่อนแล้วลองโทโบดูนะครับทุกคน เผื่อได้ดอกหนักนะครับ ลองเพิ่มเบ็ดดูไหนๆก็เราปั่นได้กำไรแล้วเราไม่ยอมเลิกเองนะครับ แล้วเราก็ลองวัดดู เอ้านั่นไง เรียบร้อยครับ ดอกนี้ หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด ครับผมมาจนได้ โอ้ยใจเย็นๆ พอก่อนนะครับ สามถุงม่วงนะครับผม ตอนนี้เป็น หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ เดี๋ยววัดใจต่อนะครับ เผื่อได้เพิ่ม ถ้าไม่เพิ่มอ่ะ พันสี่ร้อย แล้วกัน สรุปแล้วเบ็ดสิบแปด จบพอเลยนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่อ่ะ พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อีกแล้วนะ แค่นี้ก็พอได้เสี่ยงพอได้ลุ้นกันแล้ว แล้วก็มันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เป็นพันสี่แล้วนะ ก็เอาเป็นว่าไว้เท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน แอดไม่อยากจะฝืนเล่นต่อเลยนะครับผมทุนมาห้าร้อยก็ได้กำไรไปเก้าร้อยนะครับ เกิน เกินเท่าตัวอีกนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ขอบคุณเบ็ดสิบแปดด้วยนะครับ ได้สามถุงม่วงก็ได้ไป หนึ่งพัน อือหือ หน้าลายดูได้ไหมง่ายๆมากสำหรับใครที่ดูหน้าลายไม่เป็นนะครับ เพราะผู้ อ่า เขาเรียกว่าอะไร นักปั่นผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ย ก็เกมเนี้ยแอดบอกเลยว่าดูง่ายที่สุดเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นโจ๊กเกอร์โลมาอะไรประมาณนั้นนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับ ก็ตามที่เห็นกันเลยนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะครับผม แล้วก็จะได้มีรับชมกันต่อๆไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ เกมหน้านะครับ สำหรับเกมนี้ก็บายครับ